สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่ในเกม PES 2021 นะครับในฝึกภาคบรรยายนะครับจะรอบไปการแข่งขันนะครับศึกฟุตบอลเอฟเอคัพรอบ 5 นะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับฟูแล่มครับก็คู่นี้เตะจริงนะครับกับวันอาทิตย์นะครับวันที่2นะครับตอน 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะฮะก็ไปดูแมตช์จำลองกันได้เลยนะครับสำหรับเกมในวันนี้นะครับ โอเคครับก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ
The final act of
ชมเกมการแข่งขันนะครับศึกฟุตบอล FA คัพนะครับรอบ 5 นะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
Or talking
เปิดโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับเล่นในบ้านแมนยูครับ ต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มนะครับ
Seems this
ก็เสมอต่อเวลายิงจุดโทษนะครับสำหรับ
is keen to play a part. The stands awash
ศึกฟุตบอล FA คัพนะฮะ
proud renditions of their songs from either end. It really does have
ในส่วนของ
of a top.
ฝึกภาคบรรยายนะครับวันนี้ก็พบกับแอดมิน Plern Zone ครับ มีฉากด้วยนะครับ
Old Trafford rising to the occasion as only Old Trafford can. Some terrific scenes.
ก็เดี๋ยวเรามาดู line up นะครับของผู้เล่นทั้ง2ทีมกันว่า โค้ชของแต่ละทีมเนี่ยส่งใครลงมา ใน line up บ้างนะครับ วันนี้กราฟิกเยอะนะครับ กินทรัพยากรนิดนึงนะฮะ ทั้งฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็ ในเกมลีกล่าสุดเนี่ยก็เฉือนเอาชนะอิปสวิชทาวน์ได้นะครับ 3-2 เหลือ 10 คนนะฮะ นี่ครับ ราอูล จิเมเนส หัวหอกนะครับหน้าเป้าของฟูแล่มครับ
Teams, Jim Beglin with
แมนยูไนเต็ดครับผู้รักษาประตูโอนาน่าครับกลาง3ตัวเป็นเดลิกแม็กควายมาสลาอุยตรงกลางเป็นอูกาเต้กับบูโน่เฟอร์นันเดสนะฮะทางซ้ายเป็นโดกูขวาเป็น
history.
ดาโลนะครับหน้าเป้าเป็นฮอยลุนนะฮะ
Experiencing this
ฟูแล่มก็ผู้รักษาประตูเรโน่ครับ วันนี้เนี่ยนะครับทางอาดาม่าเตาเล่นะครับก็ได้ลงมาดวล
I still feel
นะครับกับกองหลังแมนยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าวันนี้ครับคู่ปรับเขาเนี่ยลิซันโดมาร์ติเนสไม่ได้ลงนะครับ ก็ปิดเทอมยาวไปนะฮะ เฮนรี่มักควายครับ ก็ โขกประตูชัยได้นะครับ ในนัดที่เจออิปสวิชทาวน์ครับ วันนี้แสงเยอะครับ เกมเริ่มครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชุดสีแดงครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับ บอลอยู่ที่มัทไทเดลิกครับออกขวามา
Will be
บูโน่ครับ คืนกลับมา
highly entertaining,
เดลิก
but fear of defeat can often dominate.
เลี้ยงไปจังหวะนี้หยอดเข้ามา
It gets very intense.
บอลอยู่ที่ โรบินสันออกขวามาที่คาสตันเย่ครับ คาสตันเย่ มาที่ริสครับ ดิยอฟ
Diop.
Drives it forward.
โอ้จังหวะนี้กระแทกกันครับกรรมการให้เล่นต่อครับ บอลอยู่ที่โรบินสัน มาที่อุบาดิยอฟ แอนเดอร์เซน ขวามาคาสตาเน่ อาดามาเตาเล่ครับ อาดามาเตาเล่เจอกับมัทธาเดลิกหยอดเข้ามาลูกนี้ครับเข้ามือของอังเดโอนาน่าครับ เกมที่เราก็แจกไป2ลูกเลยครับสำหรับผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็มีส่วนผิดพลาดทั้ง2ลูกครับ มาสลวีโยนเข้ามา
Diop positions himself well and
แมนยูไนเต็ดวันนี้ครับก็ ยังใช้งานฮอยลุนเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็ใช้อเลฮันโดกรานาโชกับเซิร์กเซ่นะครับ เล่นเป็น หน้าต่ำนะครับ จังหวะนี้ครับอาดาม่าอ้าวจังหวะนี้วิลสันโอ้โหยิงติดบล็อกครับกรานาโชครับ มาที่เดลิกครับ เซตเกมกันใหม่ครับอูกาเต้
A lot of
ออกขวามาที่มัสลาวี มัสลาวีคืนมาที่เดลิกเลย
Hoists it forward.
เดลิกโยนมา เอาบอลอยู่ที่เนลสันครับ มาที่เคนนี่ครับ มาที่เนลสันออกซ้ายไหมยังไม่จ่ายครับจังหวะนี้เสียบอลไปเลยครับ เอ้าแมนยูไนเต็ดได้ทุ่มครับโดนเนลสันออก โอ้จังหวะฟาวด้วยครับกรรมการให้ฟาวก่อนนะครับ จังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะเนลสันครับเข้าไปย่ำใส่มาสลุยครับ ก็ เสียฟรีคิกครับ แมนยูไนเต็ดได้ลูก ตั้งเตะนะครับ บอลอยู่ที่มาสลาอุย15 นาทีผ่านไปครับยัง 0-0 โยนเข้ามาที่กลางสนามครับบอลอยู่ที่ เนลสันครับดิออฟ มาที่แอนเดอร์เซน โอ้โหจะให้ คลามิสันครับเอาเสียบอลครับให้ฮอยลุนครับ มาที่บูโน่ครับวันนี้บูโน่นี่ลงมาเล่นต่ำนะครับมาเล่นตำแหน่งหมายเลข6เลย ก็เปิดทางให้เซิร์กเซ่กับ กรานาโชเล่นตัวรุกครับ กรานาโช ฮอยลุนครับฉีกมาทางซ้าย ตรงกลางมีเซิร์กเซ่ครับ เซิร์กเซ่ก็ได้ลงต่อเนื่องเลยนะครับยิงลูกนี้ครับ ยิงไกลครับจังหวะนี้ครับ
Thinking about the goalkeeper
โอ้โหอ้าวโอ้โหจังหวะนี้ครับจ่ายไม่ดีเลยครับ มาที่แฮร์รี่ลิส คาสตาเน่ครับออกขวามาแล้วมาตอเล่ครับ ตรงกลางเพื่อนชี้แล้วครับจังหวะนี้วิลสัน ออกขวามาที่อาดามาตอเล่ครับ ด้านหน้ามีลาอูจิมิเนสไปรออยู่ครับ
There are a few
อาดามาตอเล่จ่ายเข้ามามาที่โรบินสัน มาที่เคนนี่ครับ เคนนี่ออกขวามาวิลสันเบิ้ลกลับหลังไปลีดออกขวามาจังหวะนี้ครับ ยังไปได้อยู่ครับ ยังไปไม่ได้ครับจังหวะนี้ตันครับ
Across.
โยนเข้ามา ยังเอาตัวรอดมาได้ครับ
Is there?
โอ้โหยังได้โยนนะครับจังหวะนี้เบซัน เบิร์นมาที่ลิสกับออกขวามาอาดามาโตเล่ มาที่ลิส ก็ยังได้บอลอยู่ครับอาดามาโตเล่ครับ 3-1 โยนเข้ามาลูกนี้เข้ามือโอนาน่าครับ
That right
30 นาทีผ่านไปครับก็
very good outlet for them.
ยังเสมอกันอยู่ 0-0 ครับ
This scenario
โอกาสเข้าทำนี้ค่อนข้างน้อยครับ
potential weakness in their opposition
เดโกดาโลครับ
willing to exploit it.
จ่ายมา
Well, this poses
สวยครับจังหวะนี้บูโน่ครับฮอยลุน
tricky questions, and the answers have to be hard.
เซ็กเซ่โอ้โหจะเบิ้ลให้กับบูโน่ครับเสียบอลครับเอาละครับทางฝั่งของฟูแล่มได้สวนบ้างครับลีดมาที่วิลสัน
Cross after another. With a target to hit, why not
พักกลับมาที่ลีสครับออกขวามา
It's simple and
ที่คาสตาเน่ครับ
because
อาดามาโตเล่ครับ
what they're doing.
เลี้ยงริมเส้นโยนเข้ามาก็ยังเข้ามือของอังเดโอนาน่าครับ ลูกครอสด้านข้างของอาดามาโตเล่ 3-4 ลูกก็ยัง ทำอะไรแมนเต็ดไม่ได้ครับจังหวะนี้เซ็กเซ่กรานาโชครับฮอยลุนเบิ้ลมาทางซ้ายโดกู คาสตาเน่ครับ มาที่ เรเบเซนครับ มาที่แอนเดอร์เซน จาคอบแอนเดอร์เซน โยนไปเลยครับจังหวะนี้ จะให้กับอาดามาเตาเล่ครับจังหวะนี้ กุลศิลป์ เป่าให้ฟูแล่มได้ครับ น่าจะเป็นจังหวะเข้าปะทะจากด้านหลังโอ้โห สตาร์ทเข้าหัวเลยครับโอ้โหดีไม่โดนใบเหลืองครับ โอ้โห ลอยมาเลยแต่ไกลครับปุ่มสตาร์ทเข้าหัวเลยเมื่อกี้ โอ้ว่าอยู่ครับทำไมอาดาม่านี่ตัวใหญ่ๆอย่างล่วงครับโอ้โห โดนสตาร์ทของเดลิกครับ อาจจะโดนแค่ไปปลายครับแต่ตักถากได้จังหวะนี้ครับออกซ้ายมา ที่เคนนี่ครับ ดีออฟ วิลสัน สวยครับจังหวะนี้
Kenny.
ก็ตัวสำรองของฟูลแลมเนี่ยก็จะมีอังเดสเปเรล่านะครับ ก็เป็นเด็กเก่าของแมนยูไนเต็ดนะครับ
Here it comes. Very well to intervene.
แมนเต็ดก็จะมีคริสเตียนอีริกเซนครับ มีคอบบี้ไมนู นะครับดาโลครับ เข้าสู่นาที 43 แล้วนะครับเซ็กเซ่จ่ายสวยครับจังหวะนี้ฮอยหลุนยิงลูกนี้โอ้โห super save ครับจังหวะนี้เลโน่ โอ้โหโดนทักทายครับ2ลูกติดเลย ไปครับเอ้าจังหวะเอ้าหมดเวลาครับโอ้โหก็จบครึ่งแรกครับก็เสมอกันไป 0-0 ครับก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับแต่ว่ามีโอกาสเข้าทำอยู่นะครับสำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็โอกาสของฮอยลุนครับนี่ครับโอกาสเข้าทำแมนเต็ด2ครั้งเข้ากรอบ1ครั้งครับฟูแล่มยิง1เข้ากรอบ1ครับแต่เปอร์เซ็นต์ของบอลเนี่ยฟูแล่มเยอะกว่านะครับ 60-40 ครับเดี๋ยวเรามาดู การแก้เกม ในครึ่งหลังกันต่อนะครับว่า ผลจะออกเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันในส่วนของเกมครึ่งหลังกันนะครับ มาดูเกมครึ่งหลังกันต่อครับ อีก45นาทีครับ ว่าจะมีต่อเวลาหรือเปล่านะครับจะมีจุดโทษกันไหมนะครับสำหรับคู่นี้
No score in the first half. Who's ready to go for it?
เกมก่อนหน้าก็ แมนยูไนเต็ดก็หืดจับครับคือแมนยูไนเต็ดก็เจอทีมในพรีเมียร์ลีกมาหมดเลยนะครับกว่าจะเข้ามาเจอกับฟูแล่มนะ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ เจอแต่พรีเมียร์ลีกจริงๆครับถ้าเทียบกับ ทีมใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกครับที่ยังเจอลีกวันลีกทูแชมเปี้ยนชิพบ้างนะครับ แมนยูไนเต็ดนี่คือเจอแต่พรีเมียร์ลีกล้วนๆนะฮะ
And he's going long.
เกมในวันนี้ก็เจอกับทีมในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับ แล้วอันดับในลีกเนี่ยฟูแล่มก็ดีกว่าแมนยูไนเต็ดด้วยครับ ฟูแล่มอยู่อันดับ10นะฮะ มี42คะแนน แมนยูไนเต็ดอยู่อันดับ14ครับมีแค่33เองนะครับ
Diop spreads it towards the left.
แต่ฟุตบอลถ้วยครับอะไรเกิดขึ้นได้ครับมาออกขวามาครับ เดโก้ดาโลครับแทงมาสวยครับบูโน่เฟอร์นันเดสบูโน่ตัดเข้ากลางโอ้โห โดนดิออฟแย่ไปก่อนครับจังหวะนี้
Be a throw-in.
อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับอ๋อเปลี่ยนตัวครับเอาค
Return to their
ริสเตียนอีริกเซนครับลงแทน
a substitution.
โจโซเซ็กเซ่นะครับก็ ไม่ได้มีบทเลยครับ เปอร์เซ็นต์ของบอลฟูลแลมค่อนข้างเยอะครับหยอดเข้ามาลูกนี้โขกยังไม่ได้ครับ วิลสันเคลียร์มาเลย บอลอยู่ที่แฮร์รี่แม็กควายครับออกขวามาโอ้โหล้นเกินครับจังหวะนี้ ฟูลแลมทุ่มเข้ามาครับ ไปที่ออกทางซ้ายมา
Down the left.
โอ้โห กระชากไปแล้วครับโรบินสันโอ้โหโดนเสียบล่วงไปเลยครับดาโลครับ จ่ายกลับหลังมาแฮร์รี่แม็กควายมัสลาวี
Stopped him dead in his tracks.
คืนมา แม็กควาย เตะขึ้นหน้ามาที่กานาโชครับฮอยลุนออกขวามาแล้วครับจังหวะนี้ขึ้นเติมแล้วด้วยครับดาโลหยอดเข้ามาฮอยลุนโขกเรียบร้อยครับ 1-0 ไปเลยครับจังหวะนี้ ลาซุนฮอยลุนครับโอ้โหปลดล็อกได้ทันทีครับ คือยิงประตูมาไม่ได้18เกมติดต่อกันนะครับสำหรับลาสมุสฮอยลุนครับ
Those
ศูนย์หน้าชาวเดนมาร์กคือจริงๆลูกนี้ครับถ้าดูจากภาพช้าเนี่ยก็เป็นจังหวะพาบอลไปของฮอยลุนด้วยนะครับแล้วจ่ายออกมาให้ที่ดาโลและครอสเข้ามาที่จุดนัดพบครับเรียบร้อยครับ 1-0 ไม่แต่ขึ้นนำฟูลแลมครับ ก็เป็นโอกาสยิงครั้งแรกของครึ่งหลังด้วยครับนี่ครับจังหวะนี้ครับฮอยลุน หยอดขวามาที่ดาโลครับ แล้วดาโลงัดเข้ามาฮอยลุนเข้ามาโขกพอดีครับโอ้โห กองหลังของฟูแล่มก็ไม่ทันได้ระวังครับเพราะว่าฮอยลุนเนี่ยมาจากด้านหลังเลย ดูครับครอสก็มาลูกนี้ครับ แล้วโขกเข้ามาลูกนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับแอนเดอร์เซนครับก็ไม่ทันระวังครับ เรียบร้อยไปเลยครับ 1-0 ลามุสฮอยลุน ก็ยังเหลือเวลาอีกมากครับ
Made their breakthrough.
นาทีที่60เหลืออีกครึ่งชั่วโมง
Well, Peter,
จังหวะนี้ครับ
the emphasis should now switch to winning it.
มาสลุย ออกทางซ้ายมา เดลิกครับ
Thinking about losing it.
โรกูเต้ครับ แฮร์รี่แม็กควาย เดลิกไปขวาเลยครับมาสลุยเอ้าจังหวะนี้จ่ายกันไม่ดีครับเกือบโดน
Not just the happening now. Yeah, keep the ball hemmed in here while looking for
โอ้โหบอลเสียบอลครับมาแล้วฟูแลมสวนจังหวะนี้ทางซ้ายเคนี่ว่างยิงลูกนี้โอ้โห super save หรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับหรือชนเสา
Kearney is very
ดูจังหวะเคนี่ยิงครับ
acknowledge
โอ้โหแล้วซัดไกลรวมๆ35 หลาได้ครับ จังหวะนี้ยิง โอ้โห super save ครับ กระโดดปัดมือเดียวครับสำหรับโอนาน่าครับ เผลอไม่ได้ครับยิงไกลดีด้วยตัวนี้ครับ เส้นของบอลครับ59-41ครับ โยน คาร์เบนสันครับโยนเข้ามา หยอดเข้ามาลูกนี่โขกครับ ก็เข้ามือโอนาน่าครับ
this the right way.
บอลมันลอยอยู่สูงครับ
Now, Jim, is it?
โอนาน่าสาดขึ้นหน้ามาเลยครับ
And hope for a break.
บอลมาที่กรานาโช มาแล้วครับทางขวาดาโลกระชากไปเอาเตะวืดครับโอ้โห จังหวะนี้เสียบอลเลยครับดีออฟ เอาละครับบอลก็ยังเป็นของแมนยูไนเต็ดครับ
Defending.
ครึ่งหลังก็ทางแมนยูไนเต็ดก็ครองบอลค่อนข้างดีขึ้นครับเปอร์เซ็นต์การบอลสูงขึ้นกว่าครึ่งแรกครับโดกูไปครับ โดนเสียบยังไปต่อได้ครับจังหวะนี้ สุดเส้นและครอสเข้ามาโอ้โหยังไม่ได้ครับเอาละครับอาดามาเตาเล่ครับ มาที่ ดีออฟ ทางซ้ายเพื่อนว่างครับสายเติมมาแล้วครับไปที่เนลสันเจอกับดาโล ครอสก็มาลูกนี้โอ้โหเลยไปหมดเลยครับ โอ้โห โดกูครับ
Decisiveness has deserted
เคลียร์ทิ้งไปเลยครับจังหวะนี้
and it's sad reaction.
ก็ทางฝั่งฟูแล่มได้ทุ่มครับ น่าจะมีการเปลี่ยนตัวครับจังหวะนี้
Comes a substitution.
เอาคอบบี้เมนูครับลงแทนกรานาโชครับ ก็ถือว่าวิ่งเยอะครับแต่ก็ยังช่วยทีมได้ไม่มากครับสำหรับกราโชครับ ก็ให้คอปปี้เมนูนะครับ ก็ดันคอปปี้เมนูขึ้นมาเล่นตัวลุกครับ ก็อาโมริมเคยส่งเล่นแล้วนะครับเล่นเป็นตำแหน่งเบอร์ 10ไหนครับ เกวนลีฟ
Raul.
มาที่จิมิเนสดีหยอบยิงโอ้โห จังหวะนี้โอนาน่าขาตายแล้วนะครับ
Pull that off.
โอ้โหดู
He made it stick with an excellent
จังหวะเข้าทัดยิงนู่นนี่ครับโอ้โหดูครับพลิกแล้วยิงครับ บอลมันติดไซด์ก้อยออกครับโอ้โหเกือบไปครับจังหวะนี้แมนยูไนเต็ด เกือบโดนฟูแล่มตีเสมอครับ นี่ครับจาคอบแอนเดอร์เซนครับ ก็สัมผัสบอลเยอะที่สุดในทีม 15 ครั้งครับ
Challenge, he just stood firm.
บอลอยู่ที่คาสตาเน่ครับ
Forward it goes.
หยอดมาที่เนลสัน โอ้โหเก็บกินหมดเลยครับลูกกาอากาศ
And the counter is on.
ดาโล หอยลุน วิ่งนำทางไปแล้วครับลาสมุดหอยลุนเพื่อนเติมมายิงลูกนี้อีเล็กเซนโอ้โหดูครับเตะมุมครับจังหวะนี้ โอ้โหมีขามาบล็อกพอดีครับ
Fulham are making a change
เอา
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
เบิร์ส ลงแทนวิลสันนะ ครับหยอดเข้ามาบูโน่โขกไปเอาถึงลูกนี้
It's good to see though because he has
เอาแล้วครับยังไงโอ้บอลกูคิวคิกหน้าประตูครับ
Are clearly looking to kill this game off.
มาที่ คริสเตียนเอริกเซนครับ
It's keeping the ball away from the other end too.
มาที่โดกูครับ โดกูโอ้โหเสียบอลเอาจังหวะนี้อาดามาเตาเล่แย่งไปได้ครับบอลอยู่ที่ลาอูชิมิเนสทำชิ่งกัน
Manchester United to make this one safe
เอาโหรีบไปหน่อยครับ จังหวะนี้จ่ายล้นไปเองครับสำหรับคิมิเนส
reduce the risk.
มาสลาอุย10 นาทีสุดท้ายครับ ก็
Anything between the sides.
ยัง เป็นบอลนำของแมนยูไนเต็ดนะครับอ้าวจังหวะนี้ครับคอบบี้ไมนูออกซ้ายมาโอ้โหล้นเกินครับโดกู
Options out wide.
ยังไม่จ่ายครับเพื่อนยังไม่เติม
So who's he picking out?
จ่ายมาที่คอบบี้ไมนูยิงโอ้โห
Oh, and that's
เฉียดเสาออกไปครับโอ้โหจังหวะนี้
himself there, thinking
เดี๋ยวดูอีกทีครับ
make things safe.
ดูครับจังหวะโดกูครับล็อกหนึ่งทีครับแล้วปาดเข้ามา คอบบี้ไมนูแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหมันไม่โค้งครับ โอ้โหลงมาสัมผัสบอลแล้วได้ยิงเลยครับ คือบอลมันไม่โค้งครับจังหวะนี้ถ้าโค้งนี่เป็นประตูแล้วนะฮะ
Manchester United making
5 นาทีสุดท้ายครับ
changes here. Yeah, it was pretty obvious this player was going to be taken off.
เอา ไอแมสลงแทน
His energy levels began to
โดคูครับ
sag, and he was never going to last until the final whistle.
เปลี่ยน
Fulham are actually displaying tremendous fighting spirit.
แบ็กดาวลุ่งลงมาครับ
There's a real belief that they can
มาสลาวิอ้าวจังหวะนี้ครับเคนนี่ออกขวามาอาดามาเตาเล่
through.
One good cross.
เพื่อนเติมแล้วหยอดเข้ามาลูกนี้ยังโขงไปได้ครับ มาที่ลีสมาที่ดียอฟ ออกขวามาอาดามาหยอดเข้ามา ยังไม่ได้ครับ มาที่ลีส
He's in!
ดียอฟ ดียอฟเล่นหน้าประตูอ้าวยังได้อยู่ครับเคนนี่ ดียอฟครับ บอลยังเป็น
They are right into last chance territory.
ของฟูแลมครับ ยังยิงไม่ได้ครับโอ้โหแมนยูไนเต็ดลงไปแพ็คหลังกันหมดเลยครับ10ตัว
Nice touch.
อาดามาโตเล่ครับหยอดเข้ามาลูกนี้โอ้โห
Worth a try.
โอ้โห
Well, it was certainly
จังหวะของดียอฟครับ
probably the best option for him, but
คือได้กระโดดยิง
pull it off.
แต่บอลข้ามคานไปเลยครับ โอ้โหดูครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับเล่นลูกยากเกินครับ
So now we're going to get those changes we have been expecting.
ก็
So
เปลี่ยนตัวครับเอาเซคิงยอนลงแทน
going on here.
เนลสันครับ แล้วก็เบสซี่ลงแทนโรบินสัน
Shows there will be 3 extra minutes.
จะหมดเวลาแล้วครับเกมนี้
Running down the clock now.
เอาละครับบอลอยู่ที่ฟูแล่มครับดีออฟมาแล้วครับจังหวะนี้คิมิเนสโอ้โหเสียบอลครับ เอาละครับจังหวะนี้เอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหน่าจะจบแล้วแหละนะฮะ หมดเวลาครับโอ้โหในส่วนของแมนยูไนเต็ดครับก็เอาชนะฟูแล่มไปได้1-0ครับได้ประตูจากรัสมุสฮอยลุนนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวแข่งจริงกันวันอาทิตย์นะครับ 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับก่อนจะจากกันรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็ลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ